ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร่มหุบนะคะที่ตลาดแม่กลองนะคะ มาเดินชมกันค่ะทุกคนค่ะ
บอกมันน้องที่ร้านหลายชั่วโมง
ทุกคนนี่เป็นทางรถไฟเลยนะคะเห็นเห็นร่มด้านบนไหมคะ ตามที่เราดูตามเพจตามรีวิวต่างๆนะคะ ตลาดร่มหุบค่ะแต่ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะทุกคนเราก็เดินเที่ยวไปด้วยเรื่อยๆ
มีแรงต่อสู้กับติ๊กได้อะ ว่าเรามีแรงที่จะพูดเขาอะ
อืม
ว่าไม่สบาย แม่ไปรับที่โรงพยาบาลไม่ได้ที่เรียน
ที่ในตลาด
เออใช่ถ้าซื้อในตลาดนี่เราเดินเที่ยวแล้วเราก็ไปซื้อในตลาดเนาะ โอ้ ชมสองข้างทางรถไฟนะคะ ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะของที่ระลึกให้สำหรับนักต่างนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็เป็นของกินผลไม้นะคะโอ้โหทอดมัน ทอดมันที่ทำเองเหรอคะพี่
ทำเองค่ะพี่
โอ้โห
มีอยู่สี่สิบห้าบาทจ้ะโลละเก้า
อืมทำเองเลย
ได้ค่ะพี่
โอ้
ทุกอย่างเลย
อันนี้ปลาปลาขูด
อาปลาน้ำดอกไม้ค่ะพี่
โอ้ทอดมันนะคะ
กินเหมือนปลาที่ปลากายนะคะ
อืมถ้าเราเอาไปอย่างนี้เราต้องเอาไปใส่ใส่น้ำแข็งไปเนาะ
น้ำแข็งไปค่ะพี่ถ้าพี่เดินทางไกลพี่ต้องมีกล่องโฟมเล็ก
อ๋อได้ อ๋อต้องมีกล่องโฟมเนาะได้ได้ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาเพราะเดี๋ยวไปทอดเองเนาะค่ะ ทอดมันน่าน่าซื้อมากทุกคน ทอดมันน่าซื้อมาก ทอดมันแม่กลอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะของฝากของที่ระลึกนักท่องเที่ยวนะคะ มีมาถ่าย เขาเรียกถ่ายอะไรถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นางแบบสวยๆ อืม เป็นคล้ายๆตลาดสดนะคะส่วนหนึ่งด้วยนะคะ โอ้กระเป๋าสวยๆชุดสวยๆดูสิทุกคน เมื่อกี้ถามเขาบอกรถไฟจะมากี่โมงรถไฟบอกว่าสิบเอ็ดโมงสิบนะคะทุกคน โอ้โห นี่ไงเราเจอปลาทูแม่กลองแล้วค่ะ เนี่ยโอ้ ปลาทูแม่กลองนะคะหกตัวเก้าสิบห้าตัวเก้าสิบ หน้างอคอหักของแท้ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาซื้อนะคะเรามาตามหาปลาทูนี่แหละวันนี้ <laughs> เจอแล้วนะคะ
นี่ปลามันนะจ๊ะ
นี่ปลามันนะใช่ใช่
ไม่ใช่ปลาทูนอก
อ่า ปลาทูบ้านเราเลยเนาะตัวเล็กๆแบนๆ <laughs> นี่เลยนะคะรางรถไฟนี่ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนไม่ใช่รางรถไฟเก่านะคะ แต่เขาก็จะแบบว่าวิถีชีวิตเขาก็จะประมาณนี้เนาะเขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้พอรถไฟมาเขาก็จะหุบร่มเข้าไปนะคะ อืมปลาเค็ม ปลาเค็มหั่นใหม่ๆเลยทุกคนดูดิ ปลาเค็มไหมคะ ปลาเค็มเนื้อสวยๆเลย กล่องละร้อยเหรอคะ อ๋ออันใหม่นี่ร้อยสามสิบถ้ากล่องละร้อยจะฝั่งนี้เนื้อสวยมาก ปลาหมึกแห้งทุกคน ร้อยหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะในถุงเนี่ยร้อยหนึ่ง หมึกกระตอยตัวเล็ก เดินชมไปเรื่อยๆ โอ้คาเฟ่เล็กๆนักปั่น นักท่องเที่ยวก็เยอะนะเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะ ทุกคน ปลากระพงตัวใหญ่มาก ขายเป็นตัวเหรอคะขายเป็นตัวเหรอคะ
เป็นตัวจ้ะตัวละเจ็ดสิบถ้านอกกรอบช่างโลโลละยี่สิบ
อ๋อโลละร้อยยี่สิบ ทุกคนขามันถูกมากเลย อันโหถ้าไซส์ใหญ่อย่างนี้สงสัยเป็นปลาทะเลไหมคะ
ปลาแม่น้ำไหมพี่ปลาธรรมชาติ
ปลาแม่น้ำอืม ปลาเก๋าโลเท่าไหร่คะตัวอย่างนั้น ร้อยแปดใช่ไหมคะ อ๋อที่นี่น่าจะมีโฟมให้ใส่อยู่เนาะถ้าใส่โฟมไป
มีเยอะแยะเลย
ได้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 โอเค
แข็งให้
โอเคค่ะทุกคนถูกแบบถูกจัดอะค่ะทุกคนค่ะเราไม่เคยเจอปลาเก๋าโลละร้อยแปดสิบนะคะทุกคน
คุณจ้า
ปูตัวใหญ่ทุกคน ตัวใหญ่มากหงายท้องไว้เลย <laughs> หงายเห็นว่าเป็นตัวเมียใช่ไหมคะ อืมโหเนี่ยตัวใหญ่ดูกล้ามดูกล้ามทุกคน ตัวใหญ่มาก
เย็นเย็นพี่เอาเออเออใช่
อ๋อสุดยอดสุดยอด
ยาวมายาวมาจ้า
เก่ง
เงินเหยียนเงินเหยียนจ้า
อ๋อ
เหยียนเหยียนเหยียนปิงปิงปิงจ้า ฮาวเวอร์ฮาวเวอร์จ้า
คุณ ของที่นี่ถือว่าไม่แพงนะคะเป็นราคาแบบว่าไม่ใช่อัพราคาขึ้นให้นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะตามที่เราเห็นตามป้ายก็คือเป็นราคาทั่วไปเลยค่ะไม่แพง ร้านนี้นักท่องเที่ยวลุมๆเลย กางเกงช้างเสื้อช้าง นักท่องเที่ยว มะพร้าวน้ำหอมลูกละยี่สิบก็ถือว่าไม่แพงนะคะเป็นราคาทั่วไปเนาะ เขาก็ขายให้นักท่องเที่ยวชาวจีนซื้อกันใหญ่เลยค่ะ ผ้าพันคอเห็นไหมคะทุกคน ผืนละร้อย เจอแล้วนะทุกคน นะคะปลาทูแม่กลองของแท้นะคะที่ตลาดแม่กลองเลยนะคะ สี่ตัวเก้าสิบห้าตัวเก้าสิบหกตัวเก้าสิบ แล้วแต่ไซส์ค่ะ อันนี้ห้าตัวใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
เอออันนี้ก็สวยนะ
เปิดได้เลยจะสว่างกว่า
ใหม่ๆเลยไหมพี่
ไม่ครับห้าตัวเปิดได้ทุกกล่องเลยพี่
นี่นะคุณ ห้าตัว นี่นะคะ
เอาไปกี่กล่องไปห้อง
ที่เรามาเจอ
จะไปซื้อฝากกันไหมล่ะ
เออ ก็นั่นแหละพี่ตุ๋ย เอาไซส์ไหนไซส์ห้าตัวใช่ไหม
มีไซส์เนี่ย
อ่า ไซส์ห้าตัว โอเค คุณเอากี่กล่อง
สองกล่อง
สองกล่อง สี่กล่อง เอาไซส์ห้าตัวหมดเลยนะ
อืม
ห้าตัวห้าตัวตอนนี้มีอยู่แปดกล่องเลยพี่ห้าตัว
โอเค อืม อ่า สี่กล่องพี่
สี่นะ
ห้าตัวเอาสี่กล่อง
แล้วเราไม่ซื้อกินเราบ้างล่ะ
ก็สี่กล่องห้ากล่อง เดี๋ยวนะ
ลูกค้าพรุ่งนี้ยังไม่ทานเก็บฟรีซได้เลยนะครับ
เข้าฟรีซได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไปไกลนี่มันยังไงดี
อยู่ในฟรีซเป็นเดือน
เราจะต้องเอาไว้ในรถประมาณห้าสี่สามสี่ชั่วโมง
อ่าเดี๋ยวนะ เอาง่ายๆก่อนตอนนี้เดินทางปกติก่อนถึงเช้าพรุ่งนี้ได้พี่เดินทางปกติได้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นคือต้องลงลังโฟมแบบพี่เอาแค่น้ำแข็งปูพื้นแล้วก็เอาปลาเข้าเพิ่มน้ำแข็ง
อืม ค่ะ อยู่บนรถได้นะ ถึงพรุ่งนี้เลยเนาะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ย นี่นะคะทุกคน ร้านเจ๊น้อยนะ ร้านเจ๊น้อยปลาทูนึ่งปลาอินทรีทอดมันนะคะ อยู่ในตลาดแม่กลองเนาะพี่เนาะ อันนี้ตลาดแม่กลองนะคะ มีหลายร้านแต่วันนี้เราอุดหนุนร้านนี้นะคะ ในตลาดแม่กลอง คุณเอาทั้งหมดกี่กล่องห้าใช่ไหม ห้ากล่องค่ะ ห้ากล่อง เอาห้ากล่อง เราซื้อไปห้ากล่องนะคะ เอาไซส์ห้าตัว ห้าตัวเก้าสิบบาทที่ตลาดแม่กลองของแท้แน่นอน ถ้ามาซื้อซื้อส่งตรงนี้ยังไงก็แท้แน่นอน <laughs> ร้านเจ๊น้อยตลาดแม่กลองปลาทูนึ่ง
ถ้าตัวใหญ่มันได้เนื้อตัวเล็กมันก็จะได้ความกรอบ
ค่ะ ถ้าอยากทานกรอบๆก็ต้องเป็นตัวเล็กเนาะทอดกรอบๆกินได้ทั้งแบบว่า ทั้งหัวเลย
ให้ให้ปุ๋ยกล่องนะ
อ่า พี่ตุ๋ยกล่องหนึ่ง แล้วก็เพื่อนพ่อไอ้หนูด้วยเลย
ฮะ
ไอ้หนูไอ้เบิร์ด
พี่เอาถุงให้เสือแยกด้วยนะ
ค่ะค่ะ ทุกคน
ของเราของเราสองกล่องเหรอ
อาหารทะเลเยอะมากคุณทุกคนตลาดแม่กลองอะค่ะ ปูถูกๆมากเลยนะปู ดูดิ ปูตรงนี้เยอะมากเลยแต่เนี่ยทุกคนดูปูนะคะ อืมนี่เป็นกิโลเหรอคะพี่ โอ้เยอะมากเลยทุกคน ให้ดูนะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ เป็นกิโล โอ้หอยแครง หอยแมงภู่หอยแครงตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
Attention please. From oncoming or departing train. Please always be aware of standing behind the red line. Standing behind the red line. Police, police wish you a safe and enjoyable holiday. Please don't hesitate to contact us if you require any assistance. Call Police Police one one five five.
観光警察よりご案内いた。请注意，火车马上到站，
นักท่องเที่ยวนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ไกล
Yes, sorry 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 sorry
จะทับนี่นะ
ไม่นั่งเหรอคะ โอเคค่ะ โอ้โห
โปรดทราบโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี
ว้าว
โปรดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่
ว้าว โอ้ ว้าว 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 โอ้โห ว้าว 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 ว้าว
幺幺五五旅游警察为您服务。
ยืนนิดนึง เรา过去吗？โอเค 要过去。มีสังกพลแล้วยืนคู่กับเมียเขา
ขึ้นยืนครับ ไม่นั่งนะครับ
ฮัลโหลอยู่มานี่มาฮัลโหลมาดาม สายมุกนะ อยู่นู่นน่ะ มาดามเรียกอยู่โอเคอยู่โอเค อยู่ตรงนี้ อยู่มาเนี้ยฮัลโหลมา เออฮันเยียมานี่โอเค อย่าไปโดนรถไฟชนหรอก ตาหลบให้แล้วนะ โตโต้ โตโต้ได้ โอเค โตโต้อีกซ้าย
โปรดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี โปรดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่
โอเค โอเค อีสายมูฟ ไม่แกไม่อยากอยู่ใกล้
รถไฟแล้วนะคะ ทุกคนตลาดร่มหุบนะคะ มาเห็นของจริงแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครจะมาก็คือรถไฟเขาจะมาประมาณขบวนรถไฟจะผ่านตรงตลาดร่มหุบประมาณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาชมก็ให้มาเวลานี้ได้นะคะ ทุกวันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ